สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมัยพรจิรภา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประจำวันที่ 4 เมษายน ถึง 8 เมษายน 2565
วันพุธที่ 6 เมษายน 2565 เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที นายสุพจน์ แขกเพ็ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ณ หอประชุมจังหวัดชุมพร โดยมีนายโชคนรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน และเวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา นายสุพจน์ แขกเพ็ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมกิจกรรมสักการะเสาหลักเมืองจำลอง พิธีบวงสรวงและสมโภชเสาหลักเมืองจังหวัดชุมพร ประจำปี พ.ศ. 2565 ณ สนามหญ้าภายในอาคารศาลากลางจังหวัดชุมพร โดยมีนายโชคนรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน ผลการตรวจคุ้มครองแรงงานประมง วันที่ 4 ถึง 8 เมษายน 2565 ตรวจเรือทั้งหมด 75 ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจ 853 คน เป็นสัญชาติไทย 190 คน สัญชาติเมียนมา 652 คน สัญชาติกัมพูชา 6 คน สัญชาติลาว 2 คน และสัญชาติอื่นๆ 3 คน ไม่พบการกระทำความผิดกฎหมาย และการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน